การตั้งค่า Defrost แบบ RTC เริ่มแรกเราก็ ต้องตั้งเวลา ให้กับตัว control ก่อนนะครับ ก็คือกดปุ่มเซตกับลูกศรลงค้างไว้ หาข้อความว่า RTC เมื่อเจอ RTC ให้เรากดปุ่มเซต หนึ่งครั้ง ปรากฏข้อความว่า HUR ก็คือหน่วยชั่วโมงนะครับ ให้เรากดปุ่มเซตเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วตั้งเวลาอันนี้เป็นเวลานะครับ เป็นหน่วยชั่วโมง เป็นเวลาณ ปัจจุบันหรือ real time เมื่อได้ เวลาที่ต้องการให้กดปุ่มเซตยืนยัน แล้ว หน้าจอจะเด้งมาที่ MIN ก็คือหน่วย minute หรือนาที ให้กดปุ่มเซตหนึ่งครั้ง แล้วกดปุ่มลูกศรขึ้นหรือลงเพื่อเลื่อนตั้ง เวลาในหน่วยนาที ให้เป็นเวลาปัจจุบันหรือว่าเป็นเวลาเรียลไทม์เมื่อได้ หน่วยนาทีต้องการให้กดปุ่มเซตยืนยันหนึ่งครั้ง แล้วหน้าจอจะเด้งมาข้อความว่า DAY ก็คือการตั้งวัน ให้กดปุ่มเซตอีกหนึ่งครั้ง จะเป็นข้อความ UED ก็คือ Wednesday นะครับ เป็นวันเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น Sunday Monday Tuesday Wednesday แต่จะเป็นตัวย่อนะครับ เมื่อเราได้วันที่ต้องการแล้วให้เรากดปุ่มเซตยืนยัน จากนั้น ให้เราไปเลื่อนไปหาคำว่า LD1 LD1 นะครับ แล้วกดปุ่มเซตยืนยันอีกครั้ง กดปุ่มเซตนะครับหนึ่งครั้ง จะปรากฏ ตัวเลขให้เราตั้ง LD1 ก็คือ Defrost รอบที่ 1 เป็นเวลา เท่าไหร่ Defrost รอบที่ 1 สมมุติ 3.00 ก็คือตี 3ก็กดปุ่มเซตเข้าไป รอบที่ 2 ก็กดปุ่มเซตเข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้ง LD2 ก็คือ Defrost รอบที่ 2 เป็นเวลาเท่าไหร่ เมื่อเราได้เวลาที่ต้องการให้กดเซตทำไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็น LD3 LD4 LD5 LD6 โดยตัว control จะ แบ่งรอบการ Defrost ได้แค่ 6 รอบนะครับ แบบ RTC ให้เราตั้งค่าไปถึง LD6 หรือ ถ้ารอบไหนไม่มีการ Defrost ให้เรากด แล้วเลื่อนให้เป็น NU แล้วกดปุ่มเซตยืนยัน NU หมายความว่ารอบในการ Defrost ในรอบนั้นจะไม่มีการ Defrost แล้ว เราก็ต้องมาดูในหน่วย รูปแบบของการ Defrost นะครับ ก็คือ อาจจะเข้าเป็นพารามิเตอร์ 2 ไป แล้วดูโหมด EDF นะครับ เราไปเลือกโหมดการ Defrost ให้เป็นแบบ RTC ด้วย เพื่อให้สัมพันธ์กัน นี่นะครับ EDF ต้องเลือกเป็น RTC นะครับ แล้วกดปุ่มเซตยืนยัน